ลักเอา
ข่อยนายนำครอบครัวคุณหญิงโสวัสดิ์จะแม่นผัวหลายมันยากจังซี่ล่ะแม่
ก็ เออ
อืม
เบิ่งกันน่ะคุณแม่
อะขนาดอืม
ผัวหลายเลยก็ยากกันบ่แม่
อืมจ้า
มันยากจังไดผัวหลายนี่
ผัวหลายแต่ว่าแย่งกัน คันเราไปนำมันก็เครียดมัน ผู้ใหญ่ต้องมาด่ากูว่า
โอ้ไปนำผู้หนึ่งผู้หนึ่งก็เครียด
ว่าข้อยบ่ไปนำมันก็นี่มันไปนำบักนี่สิ อันบ่สนใจเจ้าเดะ
แม่นแล้วเจ้าของบ่ทั่วถึงเนาะ
อืม อืม
เอ้าแล้วเจ้าสิเว้าจั่งใดเนาะคันเว้าก็เครียด
แม่บ่ อืม
เจ้าก็มีคำเว้าคำว่าตั่ว
เว้า
บัดนี้ก็ เจ้าเองนั่นที่บ่เลือกผู้ใดผู้หนึ่งเป็นหยังจั่งเอาหลาย
อืม อืม
มันห้ามันหกไปจั่งซั้น
เออ
ข้อยหลุดยากข้อยจะว่าเป็นหยังข้อยอุข้อยอ้าง
นั่น ก็ยาก
นั่น
ข้อยเถอะ
เจ้าของบ่เลือกเนาะ
ลางเทื่อข้อยไห้เอาข้อยเขียน
นั่น
อืม
แล้วแม่วัดเทใจไปทางไผหลายกว่าหมู่
บ่มีผู้ใดบ่มักผู้ใด
นั่น
บ่สนใจ
มีแต่ว่าบ่มักบ่หยัง
อ้าวก็ ข้อยมักบักอันนั้นอวยพร อวยพรบ้านหนองจัน
บ้านหนองจันพู้นน่ะ
อืม
อุ้ย
เอามันก็เที่ยวมามันดีคือหยังเด้อ
เว้ย นั่น
อืม
เห็นบ่
คนในเมียข้อยมันสิเอาข้อยเว้าสู่เจ้าฟังอยู่นี่
อืม อืม
เออ
คันมีลูกมีเมียมันก็สิว่าอันสีบ่ดี
เออมันเคยเห็นหีแล้ว
อืม
อืม
เนาะ
นั่นข้อยก็เว้าซื่อ
มันสูบใส่ดากมันก็สิบ่ดีแล้วบัดนี้
โอ๊ยไปเป็นคนสีดากสีเดียเนาะ
เอาบ่ให้สีดากให้สีใส่กัน
มันบ่ยืน
อ
เอาบ่แม่วาด
เออืเชื่อข้อยโลดข้อยเว้าสู่ฟังซื่อ
มบ่แม่เอ้า อ๋อ
มันบ่ยืน
ต้องเฮ็ดหม้องใดแม่
เฮ็ดขาพับไปติ
เอาค่ะก่อนนี้
แสดงว่าเฮ็ดเด้นี่เนาะ
จ้ะ
จักว่าซั่น
จ้า
มันก็จังยืนนะแม่บาด
จ้า
เออ
แม่นตัวอีแม่เลาบอก
เอาทางนั้นแล้วบ่ยืนเนาะแม่
บ่เด้อค่ะ
เอาบ่ยืนอีหลีเด้อคน
อืม
เออ
สิบ่
อืม
เชื่อข้อยโลดอีหมามัน
โอ้
เออ
ถ้าเป็นลูกมันก็
ข้อยคิดฮอดเจ้าว่าซั่นแม่โสวาทแม่โสวาท
ก็คือข้อย ลางมื้อข้อยนุ่งข้อยไหว้แล้วข้อยคิดนำหมู่เจ้า
อืม
ให้ไปอยู่ดีมีแรงหาเงินให้ได้ให้คล่องเว้าไปแล้วเนาะ
เออ เออเนาะ
อืมเนาะแม่
มันก็จั่งร่ำจั่งรวยเออ
อีแม่ เอาคือสิไปจอดไส
เอาไปเลย
หาซื้อแนวกินนะคะก่อนนะมื้อนี้
ไกลๆเลย
ข้อยซื้อพระ
ใกล้ส่ำใดอีกฮะ
ข้อยซื้อพระ
ซื้อพระเพิ่นติไสพระคือได้ซื้อ
เขาห้องเช่า
เช่าพระเพิ่นให้ว่าเช่าเดะแม่บาด
อันว่าเช่าบ่
เออบ่ให้ว่าซื้อพระ
อืม อืมว่าซื้อจังไดเนาะ
ติเออติมันบ่แม่นแนวเออเขาเจ้าว่าอยู่
ให้เช่าพระ เออ
ข้อยก็มีแต่ลืม
เออเช่าหลวงพ่อหยังล่ะแม่
หือ
หลวงพ่อเพิ่นชื่อว่าหยังผู้เจ้าเช่ามา
หลวงพ่ออันอิหยังล่ะข้อยก็บ่รู้จัก
ซื้อนำไผ
อัน ซื้อนำชาวบ้านอิหยังบ่มาขาย
อย่าฟ้าวลงเด้อ
ว่าเช่าว่าจั่งซี้เนาะ
เออให้ว่าเช่า
เออแม่นอยู่
แล้วเอาบ่แม่นนั่นพระเป็นพระจั่งใดที่เจ้าเช่า
อือ
เป็นองค์จั่งใด
องค์อันคือพระนี่ล่ะเนาะมันก็ใหญ่
<laughs>
อันนั้นใหญ่
ว่าแม่
เออ
ใหญ่ส่ำใด
ใหญ่
ส่ำใดล่ะ
โทษพี่
ฮะ
โทษ
เอาพระใหญ่
เออ
พระพุทธรูปนี่เห็นบ่ เอาซื้อเฮ็ดหยัง เอาเช่าเฮ็ดหยังแม่
เช่าว่าเพิ่นว่าอันว่ามันดี
เอามาเป็นอยู่บ้านแม่นบ่ อยู่ที่เฮือนแม่นบ่ เอาไปนี่
บ่ ขอไปให้หลวงพ่อปู่
เอาเช่าแล้วเอาไปไว้วัด
เอาไปให้ปู่อัน
ปู่ใด
ปู่อันพ่อผัวอัน
โอ้ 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 เป็นลูกไพร่กตัญญู ค่ะ
ไป
อี
ไปนอนบ่หลับ
ข่อยเหลียใจผัวหกผัวเจ็ดตีกันแย่งกัน อยู่คนละนายก็ไปเห็น
นายเนาะ